เบื้องเดียวก็ได้บอกช่งเบ้อง่จมันักได้โอ้พอสบายปะเลเมื่อเลยอุ้ยยเดียวใหคอยตะกี้เมยังไงอืมเกงต้นไม้ให้งกินมอหรือว่าให้งไเทกินบ้มีบ่มีใช่คกใช้มีกันจะกินก่นไมโอ้โหเอามอนเอยอใช้เตียงไม ปันกันคนละหน่วยด้ะันกันคนะหน่วยวันนี้เตยียงเขาเตียงไผนี่เตียงเขาลุงนิดลุงนิดหน่อยเบีย่้ยมันใจเนาะน่าเปนเป็นหนาเหือนอยเนาะดำเลยดะ เรียบร้อยอ่ะพีงยงเอ้ยสวัสดทุกท่านเนาะทังฝั่งลาวฝั่งไทยต่างๆประเทศโอ้ดูมันเด้อเอ้ย Đu măn nhùm đấy đó, Bây giờ một, một bên sắp bằng này Nhùm, đúng đúng nhùm một bên đọc một bên độc nhùm bộ chắc chưa ô nhùm biển dưới xà này nó Ồ oh, Bương điều cái này bỏ xuống bương là cho đấy à. hả oh. Ồ bài không Được à, Mười đây à. ui nhum cái đứa xương Này Hai มันยังไงอือโอ้คิดได้อ้าวพี่รองเลยมีกุกต้นกุกต้นกล้วยน้ำแน่เนาะนี่เนาะอันนี้นานจะว่าจะเวลามันจะเสีห <c ười> ้งนี uh, ่เฮ้ยเบื oh, right. nah. yeah, be, ่อเบื่อเกินสองสามโมงแล้วสองสามโมงมันก็แห้งแล้วประมาณสามโมงกุ้นแดงอยู่ด้พี่รองเบื่อเลยทุกทามอ๋อดีแล้วบัตรนี้เนาะบุเคยเห็ดแล้วก็จากที่บุเคยเห็ดบัตรนี้เคยไล่แล้วบัตรนี้เนาะจากที่บุเคยไล่บุเคย มีแล้วเนาะอามนั้นใช่เถอะอยู่นี่บ่า่โว้โคงไงโคาลแท้คือมีหัีเงินหัครัมมาอนี่ก็ได้บูละสิบพันีีสิไปลินบ้บานนั่งถึงนี่บ่คอยบ่ให้คอยสิให้คอยสิหยอดไม่ไรหยอดนะยอดนมคื่อรักเอาจับแม่เจ้าเลยคอยบอกอยู่บุเกินเจ้ามงั่นเอาคอยววาอยู่ ไปสิห้าพันน้ำพวยบอกให้ให้หมูนะไปถามก่อนให้หมูนะหมูนายเคยปาดคอมันเิ็มแล้วมันกินมันกินเงินกว่าหลายมันบวาเคยบอกอยู่บวกระนู้คุยบอกมันคุยบาชดิอยู่นี่แหละเอออเ้ากคแนวคุยเห็นใบสาว่ายก็บบวเห็นเห็นแต่ใบสิใบเดียวนึงเงินประมาณสามสิบพันนี่แหละอยู่ว่ามันเต็มได้จังมากนะปาดเสือกันเด้อผัดแห้งดักปาดก่อนเนาะ

ถือว่าในเรื่องของทางการเทศนี่พุทนเทศอันนี้ไอ้นี่ไปแล้วเนาะเคยซื้อมื่อนหร่เคทับถิ่นนี่ยเห็นอยู่อยู่นี่จุลู่อยู่นี่ทับยังก็ไปทับไปใส่เคซื้อมาไปห้ใส่ทับมันเหยังเอาคุณมาเกิดเคยทับถิ่นเอ้าเนาะยังให้ผัวมาลงโทษชายคองบาทนี่เอยเอาพี่น้องเลยมันแดดทักพอหนั่มนะพอเนาะทางพัวเราก็เห็นอยู่คนเดียว อันนี้ก็เอาสังกซีตัวไดพอชื่อมาใหม่หมบ่กันบ่เปิใส่ได้ดิหักหักหักสีเทก่อนบ่เทก่อนเนาะเทก่อนแลหอมหอมก่อนเนอดตัวนี้นนเนมลยอืมมั้อ,อมอ để đường như đấy, vì đồng nó để đường vô khác vô, phun hết bỏ hùa đó nè, khốt đi nó, ninh. Oh. Vì thế lớn nó bớt thỡ nè, nó hà khuôn ngàm anh, vì đồng ấy tôi đi đây là khốt, nó chỉ bù phác bù mì, để bà riêng. Anh... Bị đằng cầy nó. Sớm mà sớm nè, mơ xôm này mơ xôm đã. Ở nhà. nó bàn đi, đi. đê, Ok kê đấy, vì đồng ấy nó. นี่คือของน้ำพิ่นเนาะพากันนะลงช่างมันจะคนก่อนสองคนช่างมสองคนบ้างโดยโดยเอาพี่รองไปเบิึงเนาะมาทางนี้ก่อนเนาะทำบุญจิติงกันเลยปลูกพักปลูกมีนี่งามอยู่เรขี่ดินแต่นี้พี่น้องเอ้ยเนาะงามอยู่ปลูกพักปลูกมีน รขขอมได้ัไงจบอย่างเดียกแน่ีดีเนะาะจะปากจะปากเพชรป่ะคุณทั้งนั้นยังพากันกินชมหาก็ได้่อวไปทั บ่นี่เฮาก็ออกก็ออกเนาะข้างนี้เนาะเออคักได้นี่พี่น้องเอ้ยบ่นั่งบ่สิ็ดบ่นั่งเลยนี่เนาะเออสิเฮ็ดบ่นั่งนี่อยู่นีเียงกันลบาดนีเนาะเียงกันแล้วบาดนีเด้อีหบาดเออพี่น้องเอ้ยเนาะคือสิในนี่แหอะอาเองก็เดี๋ยวสินั่งอยู่นี่าพี่น้องเอ้ยแป๊บนึงเนาะ คุณพี่น้องเอ้ยเนาะทั้งนั้นก็ได้พักผ่อนบ่มื้อเมื้อนี้เจ้าเฮ็นอย่้อนี้่มาหนิเก่งแต่ไม้แกงแต่ไม้ให้ช่างกินบ่หรือว่าให้ทั้งไอ้เทิดกินบ้นำโคกให้มีบ่มีใส่ยังโคกใส้มีกันจะกินกระสียิ้นไม้โอ้โหนโป๊ะเตียงไม้คอยอยู่ผู้อยู่ใช้เตียงไม้ตันกันคนละหน่วยได้อันกันคนละหน่วยวันนี้เตียงเขาเตียงไผ่นี่เตียงเขาลุงนิดลุงนิด <laughs> ờ... à, thì mai cứ bao phun, đấy này, à à à phi đồng rồi nó, no. à, cứ si, à, này này lẽ, à, hứa nó, có ở ngoài là mướn ăn, tham bơ mai nhưng bố đây cọ đây này đây, ừ. men, nhưng mà mà này, ha cứ hết cái này nó อาหลังจากว่าอันนาะก็ตัวนี้ออกไปแล้วเนาะอ่าตัวข้างนานี่ตัวตัวนี้เพิ่งจะเสียอีกนี่เนาะรบบแรงเพิ่งจะนี่น้ำเย็นเฮาเอามาจะใช้ใครไปซื้อเขาซื้อให้ก็จะเอาซื้อให้ได้เออนี่น้ะน้ำเด้อนี่ เจ้ากินได้บ่ยกินได้กินได้บดเลยกินได้บุตรชูชิงชูแนวเลยเออาแต่อันนี้น่ะของเขาของทิมเจ็บเลยเจ้าหักษาสานี้ดิกองทีมเนี่ยนี่ดิอ่าอันนี้มันโมเมนที่เจ้าบอกตัวนี้โมเมนต์เนาะโมเมนต์เนาะตัวน่ะแต่ว่าต้องทางนี่เนาะฮะแมนใช่ป่บม้อนขะน้องเนาะ เออเดี๋ได <c oughs> ้ลายดิใบนี้เนาะเออเดี๋ยวได้ลายดิเออให้เปลี่ยนเสือดแล้วเมนโบนี่เสือเก่านี่เนาะเออแบบเปลี่ยนเสือนี่นนะไม่เปลี่ยนเออถ้าปากกินแล้วคอยสกินก่อนเนาะหอนวะอยู่ถึงบหอนวะเนาะอยู่ถึงนี่ไป สชื่นเนาะเย็นเนาะสดชื่นเลยห่อนเนาะต้องเป็นพัดลมให้อะไอเธอเด้อไอเธอเด้อเจ้าเด้อวีให้เราอุ้ยโมเอนคอห้องสัมพัวลาลานะสัมพัวลาล่ะอุ้ยพัวแร่งดูแร่ัดเขาประยุนตามหาเขาตุ้มตุ้มตุ้อยู่ไปตามหาเขาตามหาเขา มื่นบ้านนี่ก็เฮ็ดคือกันบ่เอาเงินกินโลดเขาเบื่อดอกเพราะว่ามื่นนี่เป็นมื่อใส่บาทได้เื่นเป็นบุญบุญเขาชาติใบได้เหรใบได้เห็ดอยู่บ่เขาเห็ดบ่เป็นอืมบ่เคยเห็ดบ่เม็นบ่เขาเคยเห็ดอยู่ตอนอยู่บ้านกระเป๋าใส่เห็ดอยู่มั้ยเลยหักอยู่พี่แล้วบ่มีผัวใบเห็ดแล้วเขาเห็ดบ่เป็นมีผัวใาเห็ดเนาะเลยอืมไอ้เิดได้แค่บ่เคยดอกเนาะ ไอเท่านี้พวกเวตาลพญานดั่มนะบ่ำำเคยดอกแม่นใช่ปะ, <c oughs> อะบอกว่าเสีคักแน่เนาะด่อนคักก็ดีบอกว่าเสียผัวนี่เนาะเต้ยพญานผัวเสียใจยังดีเนาะบอกฮะบอกเห็นมาฮาม่นนะเขาทำบุญเขาเขาเสียไปเขาก็ยังเป็นพระนะนนอืมตอนช่วงนั้นนั่นเขาจะปัน่นหญาไม้หา้าคนะมือเฮ็ดบุญอยู่ที่น้ำอ้อย ช่วยอยู่หน้ากับม่แมนเขายังออกอให้มากินกินนิยังเลยขนมมียังช่วยไปในเมื่อช่วยนอนผ้าหัวอยู่หน้าคอยนอนกับเอาเขียดนะคนละลังเที่ยงเอาไปซองลังคอยนอนกับงัวเอาเขียดนอนผู้เดียวเล่าอีเพ่งอยู่บ้านนั่นแหละเพื่อนๆเนาะเพืได้ใช้ชุมื่อชุดมื่อชุดวันนี่นอนงรับพันดีอยู่บ่บ่ ฝันดีว่าคืนไอเฮินมีแต่เราไปเราไปได้นอนดอกมอวานีก็ไมดขึ้นสอดแจ้งนะกะรีแมนบอเถิดอยู่ตรงพุ่งก็ไปนะช่วงนั้นนะไปใชรไปใชนะไปใชเามดขึ้นสอดแจ้งโม๊คอยไปนำอยู่ตงพุ่งกาว่าอยู่ตงพุ่งวันนี่ยนะอะไรมาส่งหาวิคโลฮนได้วันเหมือนบว่าบอให้ผัวเื้อไปแจกเอากะรีและหลักเอาเงินคอยพรอแจ๊กใน่ดีเนาะอ่านั่นแหพี่น้องเอเนะอ่ากา มาเยี่ยมยานเพิ่นมารับบ่อยู่ตามหาลาหั่นอือแล้วอดเจ้าได้อดแฮงดีเนาะอดคนแน่ดิพูดว่าผัวเจ้าหักเจ้าแงนอ้ย้ยรถยานทาไอ้เฮิดพนวดกลายอีกโหจะเห็น่ก้อยเนาะยังหัววัจะอยู่้จิตใดเนาะแม่ก้อยหัววัจ้ะน่ะก้อยเออก้อยแลน่ะกเอิ้น ไว้ยนะมือพวอนคอยนี่โอ้ยรอรอกินมาได้ก็ว่าจะเรียนลีนใช้คอยรอกินมาได้ยักินได้ฉันคือก้อยนั้กินได้เหมือนันกันเนเบื่อไรเบื่อเบื่อเบื่อมาเลยเบื่อเอาไปเหยียบนะเหยียบยังไงยังคูยังกินหือกันขี้ตีนไม่ออกนั่นตอนนั้นเอาไปเอ้า เข้าเหยียบแล้วเขาก็้าลงไปน่าจักคุยไฟมันกิบมันลอยนะปะเม่นขาเหยียบก้อยนข่าขาเขาปาดแล้วเขาา็ฟานฟานฟานแล้วเขาก็ไปแช่น้ำเกลือแล้วเขาก็เหยียบเอ้ยบันี้เห็นเห็ดเองเน่ยอามือนี่แล้วคันมือเอามือมีแต่ก้าคขันนม่าดันเะยเชื่อไรมือเป็นพันพันนะกับ เซน้ำเนาะเซน้ำแล้วเขาก็เหยียบเลยก้อนอันนี้เป็นคนเห็ดนะก้อนเยียบกินพวอะไรบ้างะกินจะกินก้อนจังห้ย่างคุกกินดำหลังเส้นหนาต่างแบบบ่แม่นบ่ได้บาปไม่ออกเห็ก้อนเลยเหียบมันทุกคนจะอย่าเอาไอ้กิตบาปนะบานะไม่ก้อยเราเป็นคนบาบเอาเดินมาแบบเหยียเหียบแล้วเียมันบ่อขั้นมันบ่อตีนบ่ มันบกคั่นโอ้ยไปเจ็บตีนเลยนี่เบิร์นตีนคอยยักนะเล็บยักนะอืมเนาะอันนี้ยังไงที่ไปช่างกินเที่ยงใช่ไหมเอาแล้วเอาแกงน้ำไม้ดิเบิบบร์นเลยจะอยากปะบอกถามไปซื้อบอกพูดว่าไม่น่ะอยู่มหนึ่งก็ได้ไปยังมีอยู่เนาะแกงน้ำไม้น่ะ,นนะเอานั่นได้สู่คัวกินเนาะใส่ขูดแขนไปนี่น่ะบู๊ได้ ไม่เอาไปดิมใส่พวกแคนนี่นี่นะเมนของเจ้าบ <min> ่บ <by> ่แม่นบ่แม่นได้ไงเจ้าของภัยใส่พวกแคนอยู่วัดก็มีบ่บ่ได้ลงไปเอาผูกใส่พวกแคนอยู่วัดบ่ได้เอามาแล้วเน่ไปเชือมาเนาะก็มักใส่พวกแคนสีขาวอุ้ยเจ้าไหนท่านไฮใครกันแม่ดีไปเสียบ่คคําไปเสียบบอเออมึงดูสางเพิ่นเนาะกินเนาะ bà ừ, bà chú cháu kín xuống khuất là ok đấy hả? Má bưng đút, má bưng chàng phần này, má bưng đấy, ờ nà, ưi Này, ờ, cháu khuôn nâu hơi Cháu khuôn Má bưng con, cháu khuôn nâu, má bưng đút Đang chàng phần đó ừ. Này, anh nghe cháp xoay bò Hả? ตัวนี้บ่แล้วก็แทกําลังตัดนะ้ำที่นอ้องเอ้เนาะอ่าบดจากเบิดจากตัวนี้ก็สีอ่าเทพื้นแหละเนาะอ่าเบิดจากตัวนี้ก็เทพื้นเห็นจับช่วยบ่มาครับผมเห็นไหมสีเอาจับครึ่งจังก็สีให้เแล้วนี่นะให้เแล้วตัดสองมือนี่เออ มันนใจบ่เนี่ยมาตกบูคักได้พอมันใจยู่แด้ว่สองหลอกบ่เบื่อเดียวแับวนไม่ห้เฉพาะเล้แก่จะออกมาน่จ็ไปเบียกเออะมันใจเนาะหน้าน่นเป็นหน้าเหือาะน่เนาะดำเลยไม่ดำบ่ มานนี่เป็นสักแบ้าเือนบ้านใหม่เลไบ้านใหม่ปะบ้านุดินอนไรอยู่มเออบ้านเจไม่ซื้อดินซื้อยังเปลี่ยนสามตัวน้อ้โหันเรดอนเชิงเพือนดอนดอนั่นก็เดอนเช่งดอนเชิงพู้านี่กคืนกันเองันเรื่องนี้กิ่ไก่ประัหน้าบ่านี่ ส่อสีเนาะงานนยลองไปเายางรัดลงไปนี่มันเป็นบ้านหลวงพุ่งบ่ข้างในบ้านหลวงพุ่งครงไหนตรงนงัเนาะี่เป็นบ้านหลวงพุ่งทางรัดไปนี่ก็ไปใสิน้ำอ้อยไปใช้ทาสวางกับเีียวไปใช้เก้วกระเบายกัน สาอทกสินทางไมบ่นนี่กาางเส็สายอเนยยังสิางเสร็นี่ะิอยังไม่ได้เลาะบังงเลยนะทางเสร็างนี่นาพ้นไปไปย่เดีไปางดำพวันนม่ันมาก็มียเราะแม่เ่นมาก็สามีหน้าเพื่อนแ่พ้นแล้วรู้ยัยัง อยู่บ้านโค้งโค้ไงบ้านตู้เตียนท้องแม่น่นั่นแหละดูเคูเรมไปไปด้กันเดี๋งานเดินวันเพื่นได้ไปเนาะพี่งเนอะข้อเพื่นยังว่ากันนะอง่อไป้เตียงจำเยไปดีบ่บู่เจ้าอยู่หน้าดีแวนนกมนาแนมีเจ้าบอกจันแล้ว

เงาไรว่าคือว่า cho ของผู้เมียนั่นยก

ไปทางนี้ก็พอทางซ้ายเฮือนนี่ผนี้ขึ้นเฮือนบ่ได้ไปทางนี้โอ้ยหน้าเนาะเอาเดียวนี่ก็บานงโอ้ให้กลัวมีดแล้วนี่อ่า

ข้างนี้ดีบันนี้เนาะมิจฉาตัวอย่างเดียวบันนี้เนาะอืมอืมอืมไปบันนี้เด้อชิไดเอาข้างนอกก่อนนะพอด้อเด้อด้อเด้อยังดีไม่แห้ง เฮ้ยตานนสีตอไม่เชือเลยกะเว้นวสีแกเนาะกระเว้นสีแฉกพากันเฮ็ดยังก,ก,กันนั่นพากันเฮ็ดยังกระเว้นสีแฉกนี่ตายเออเอ้าพี่งงน้องเอ้ยเนาะคือสีประมาณนี้แหละถ้ามีจิตเด็กก็ใชได้กลับไปเรียนไปงานต่อก่อนไปเลยเนาะ อ้าวเป็นไปได้วบดน,นี้มาแข่ยกับบุมี่เงินได้เอาเช็คอา,อา,อาอไรไปก่อนขอบคุณครับโอเคขอบคุณครับโอเคเอาอายู่ดีไม่แหง้งไปแหละพี่รองนเนอ,อ้เนาะคือสีอประมาณนี้แหละรองเอ้ท่านิจิติ๋งจะได้จบคลิปก่อนเด้อ เดี๋ยวเามื่อไหร่เมื่อไหร่ว่าพิพากันอะไกับขอโทขอแพนน้ำลายเท่างเดี๋ยวขามาเป็นใหม่เนะาะสบายดีสบายดีพี่้อง